One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับพวกเรานะคะสี่สาวนะคะสี่มุมสี่สไตล์นะคะ แน่นอนว่าวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่นาบัว
ลุงแจ่มค่ะ
โอ้ยไม่มีความพร้อมกันเลย เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่นาบัว
ลุงแจ่ม
โอเคค่ะและแน่นอนนะคะว่าวันนี้นะคะ นอกจากเราจะมาเยี่ยมชมนะคะสวนนาบัวลุงแจ่มแล้วนะคะ เราก็ยังจะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากทุกๆคนด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ต้องดูด้วยสภาพอากาศด้วยนะคะ ตอนนี้คือร้อนมาก
ร้อนมาก
คือตอนนี้คือห้าสิบองศาได้
ไม่ไม่
ไม่คือไม่โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาที่ล้มๆนั่งคุยกันดีกว่านะคะ โอเค ตามมาเลย
ไปกันเลย ไปเลยค่ะ
นี่นี่ทุกคนอย่าเพิ่งพับดอกบัวมาแล้ว โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พวกเราเนี่ยก็พาทุกคนนะคะ มาอยู่กันที่นาบัวลุงแจ่มนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะที่พวกเราอยู่นะคะ จะเป็นในส่วนของคาเฟ่เล็กๆนะคะ ของนาบัวลุงแจ่มนะคะ ที่รอบๆนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยดอกบัวนะคะ ที่สวยงามนะคะ แล้วก็ด้วยบรรยากาศนะคะ ที่สดชื่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นนะคะที่เรานะคะจะพาทุกคนนะคะไปชมกิจกรรมต่างๆนะคะ เราก็จะมาให้ความรู้นะคะเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าก่อนที่จะมาเป็นนาบัวลุงแจ่มเนี่ยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาเคยเป็นอะไรมาก่อนหรือว่าเคยมีอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่เค้กนะคะ เป็นคนเล่าให้ทุกคนฟังเองค่ะ
ค่ะก็ทุกคนทราบไหมคะว่าก่อนที่จะมาเป็นนาบัวเนี่ยเขาอะชุมชนแห่งนี้นะคะเขาเรียกว่าชุมชนคลองมหาสวัสดิ์นะคะหรือว่าชุมชนบ้านสาราดินนั่นเองค่ะซึ่งคนในชุมชนแต่ก่อนนะคะเขาไม่ได้ทำเป็นนาบัวเหมือนนาบัวลุงแจ่มในปัจจุบันนี้นะคะแต่ว่าเขาทำอาชีพอะไรกันมาก่อนทุกคนพอทราบไหมคะ
ไม่ทราบอะค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะ แต่ว่าถ้าให้เดานะคะดิฉันนะคะ จะเดาเป็นว่าถ้าทำเกี่ยวกับดอกบัวนะคะ ก็ต้องเป็นยาสีฟันดอกบัวคู่แน่ๆเลยค่ะ
ไม่จริงค่ะทุกคน ถ้าเกิดจะให้เดาจริงๆนะคะ ดอกบัวอย่างเงี้ยก็ต้องทำมาเป็นขนมบัวลอยแน่ๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นลูกบัวลอยนะคะ คนก็เลยเอามาคิดที่จะปลูกเองมาทำเป็นฝักบัวแน่ๆเลยใช่ไหมเค้ก
เอออาจจะใช่นะคะ
โอ้ยไม่ใช่เลยค่ะทุกคนไม่ใช่ทั้งบัวลอยแล้วก็ยาสีฟันดอกบัวคู่นะคะถึงจะเป็นดอกบัวนะคะแต่ว่า อ่าแต่ก่อนนะคะเขาทำอาชีพทำนากันมาก่อนค่ะหรือว่าทำเกี่ยวกับเกษตรกรรมต่างๆนะคะแต่ว่าก่อนที่จะเป็นนาบัวเนี่ยค่ะตอนนั้นทำนาใช่ไหมคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอ่าทำนาก็ต้องขายข้าวใช่ไหมคะซึ่งช่วงนั้นนะคะเกิดการที่แบบขายข้าวราคาตกต่ำมากเลยค่ะซึ่งอ่าอ่าชาวบ้านหรือว่าชุมชนในตอนนั้นนะคะเขาก็เลยเหมือนว่าจะทำยังไงดีเพราะว่าตอนนั้นพ่อค้าที่รับข้าว
ค่ะ อืม
อ่ามาขายเนี่ยค่ะเขาก็เก็งกำไรใช่ไหมคะก็ทำให้ชุมชนในแหล่งท่องอ่าชุมชนน่ะเขาขาดทุนในเรื่องการขายข้าวใช่ไหมคะเขาก็เลยหันตัวจากการเรามีคลองมหาสวัสดิ์ที่เป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะเขาก็เลยหันตัวจากการทำนานะคะมาเป็นนาบัวลุงแจ่มในปัจจุบันนี้เองค่ะซึ่งอ่าการทำนาบัวในคลองมหาสวัสดิ์นี้นะคะก็ไม่ได้มีเพียงแค่นาบัวลุงแจ่มเท่านั้นนะคะก็ยังมีคนในชุมชนอีกแปดรายด้วยกันนะคะที่ทำเกี่ยวกับนาบัวเช่นกันค่ะ
อืมเรียกได้ว่าก่อนที่จะมาเป็นนาบัวลุงแจ่มให้พวกเราได้อ่าได้เห็นได้มาชมกันนะคะก็คือก่อนหน้านี้เขาทำเป็นข้าวใช่ไหมคะเค้กโอ้โหคือข้าวกับบัวเนี่ยก็คือไม่น่ามารวมกันได้นะคะแต่ก็คือมาเป็นให้เราได้มาเห็นทุกวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะและที่เรานะคะเลือกมากันที่นาบัวลุงแจ่มนะคะนอกจากที่ทุกคนนะคะก็ทราบกันดีว่าการท่องเที่ยวนะคะก็จะมีมากมายหลากหลายรูปแบบนะคะซึ่งนาบัวลุงแจ่มของเรานะคะก็เป็นการท่องเที่ยวนะคะที่เป็นเชิงเกษตรใช่ไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เคยเป็นเกษตรกรรมมาก่อนนะคะที่จะมาเป็นนาบัวลุงแจ่มนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะนอกจากนาบัวลุงแจ่มเนี่ยจะมีความสวยงามนะคะให้เราได้ชมมีคาเฟ่นะคะให้เรานั่งจิบกาแฟนะคะนั่งชมดอกบัวแล้วนะคะที่นี่นะคะยังมีกิจกรรมให้ทุกคนนะคะได้ทำนะคะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยมาทำอ่าผจญภัยนั่นเองนะคะซึ่งกิจกรรมของเรานะคะจะมีอะไรบ้างคะนิ้ง
กิจกรรมแรกนะคะก็คือตอนเช้านะคะเราก็จะได้นั่งเรือนะคะไปเก็บดอกบัวนะคะแล้วก็
ว้าว
ยังมีอ่าดอกบัวนะคะที่วางไว้นะคะคอยให้นักท่องเที่ยวนะคะอ่าหยิบไปถ่ายรูปได้นะคะ
ถ่ายรูปยังไงคะเนยหนึ่งสองสาม
แชะแชะ
แชะแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะโดดเด่นในเรื่องของรูปแบบการท่องเที่ยวนะคะซึ่งทุกคนก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่ารูปแบบการท่องเที่ยวเนี่ยได้มีอ่ามากมายหลายรูปแบบด้วยกันนะคะซึ่งนาบัวลุงแจ่มนะคะก็จะเป็นรูปแบบการท่องเที่ยวทั้งแบบธรรมชาติแล้วก็แบบเกษตรกรรมด้วยค่ะ
ค่ะแบมว่านะคะตอนนี้เราก็นั่งฟังเก็บความรู้นะคะแล้วก็ได้ความรู้มากมายแล้วเราเรานะคะก็ควรจะไปลงมือทำกิจกรรมกันเลยไหมคะเค้ก
ไปกันเลยไหมคะทุกคนไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ เจอกันค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่กิจกรรมนะคะของนาบัวลุงแจ่มนะคะนั่นก็คือการพายเรือเก็บดอกบัวนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
และแน่นอนว่าการพายเรือครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยเราจะพายกันได้ไหมเนี่ยทุกคน
ต้องได้สิค
ต้องได้สิคะ
ตามตามเราช่วยกัน
ะ
เรามาขนาดนี้แล้ว
ไหนลอง
ไปค่ะโอ้ย
ลอง แม่มันไปบ้างไหมอะไปไปไหมนะอ๋อเรือ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ไปใช่ไหม
ไปค่ะ
อืม มันไม่ง่ายเลยนะทุกคนจริงๆ
อืม แต่ก็
ก็ก็ไม่ง่าย
ได้ออกแรงด้วยนะคะ
ได้ออกแรงเรียกได้ว่ามาทำกิจกรรมที่นี่นะคะ นอกจากจะได้ชมความสวยงามของดอกบัว แล้วยังก็ยังจะได้เรื่องของ
เหมือนแบบออกกำลังกาย
กับ
ออกกำลัง
ด้วยค่ะไปใน
ใช่
กาย
ตัว
ค่ะ
ถ้าเราคิดว่ามันออกกำลังกาย มันก็คือการออกกำลังกายทุกคนไม่ได้เหนื่อยเลยตรงเนี้ย
ใช่ค่ะไม่
คือไม่
ใช่
เหนื่อย
ได้เหนื่อย
ค่ะ
เลยนะคะ
เลยตรงนี้ไม่เหนื่อยเลยนะคะ คือเป็นการออกกำลังกายนั่นเองอ่ะพายค่ะแม่อ่ะแจวแจว
เจอมาจะจำถึงน้ำดิ่งเลย
แจวมาแจวจำดาวดิ้ง ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช
ไม่ใช่ค่ะทุกคนแจวเรือเอ้ยไม่ใช่แจวเรือถูกแล้วโอเค
่ ใช่ค่ะ
อ่ะก่อนก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะพายเรือไปเก็บดอกบัวเนี่ยให้ทุกคนได้ทำกิจกรรมเนี่ยเราก็จะมาฟังความภูมิใจนะคะของอ่านาบัวลุงแจ่มนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ที่นี่นะคะนาบัวลุงแจ่มนะคะซึ่งเอ่อคุณลุงแจ่มแล้วก็ครอบครัวของคุณลุงแจ่มนะคะเขาก็มีความภูมิใจที่ได้ทำเป็นนาบัวแห่งนี้นะคะเพราะว่าอ่าการที่มีนาบัวเป็นของตัวเองใช่ไหมคะคนที่มาซื้อบัวของคุณลุงแจ่มเนี่ยค่ะเขาก็จะนำไปขายนะคะซึ่งอ่าลุงแจ่มก็ได้ราคาและคนที่ซื้อไปก็ได้ราคานะคะและอีกทั้งที่อ่าเมื่อซื้อไปแล้วนะคะเขานอกจากจะไปนำไปจำหน่ายแล้วนะคะเขายังนำไป ดอกบัวนะคะซื้อไปแบบบูชาพระแล้วก็บูชาพิธีงานมงคลต่างๆอีกด้วยค่ะซึ่งอ่าดอกบัวที่นี่นะคะจะไม่เป็นดอกบัวหลวงนะคะซึ่งที่นี่นะคะจะเป็นดอกบัวอ่าฉัตรบงกชนะคะซึ่งจะเป็นมีทั้งสีชมพูแล้วก็สีม่วงด้วยกันค่ะ
เรียกได้ว่ามีสีสันสวยงามกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความเป็นมาที่ยาวนานนะคะ ที่นาบัวลุงแจ่มแห่งนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความรู้นะคะ มีกิจกรรมให้ทุกคนได้ทำนะคะ แล้วก็สุดท้ายทีเด็ด นอกจากจะได้ทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็ได้ความรู้นะคะ ที่นี่ยังมีอาหารนะคะ ซึ่งจะบอกว่าอาหารของที่นี่นะคะ เป็น signature นะคะ ที่ทำมาจากดอกบัว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
งงใช่ไหมคะทุกคนว่าอาหารจะทำมากับดอกบัวได้ไง แล้วมันจะกินกันได้หรือเปล่านะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะไปลองชิมกันเลย
ไป
ไปเลยค่
ไปเลย
เลย
ตอนนี้คือพายไปเก็บดอกบัวก่อน
ะเอาไปพาย
โอ
ไป
โอเค
เค
ค่ะ
อ่ะไปอืมเอาละค่ะทุกคนหลังจากที่พวกเรานะคะ
ค่ะ
ได้ไปทำกิจกรรมนะคะ ที่สนุกกันมาแล้วนะคะ แน่นอนว่าตอนนี้นะคะ หิวมากๆเลยค่ะท้องเนี่ยร้องจอกๆเลยนะคะ
หิวมากค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะ นอกจากนาบัวลุงแจ่มนะคะ จะมีกิจกรรมนะคะ ให้พวกเราได้ทำมากมายแล้วนะคะ ที่นี่นะคะก็ยังมีเมนูอาหารนะคะ ที่เรียกได้ว่าหน้าตาน่าทานมาก ซึ่งตอนนี้คือแบบกลิ่นนี่คือ
หอ
หอ
หอมอดใจไม่
มมาก
มมาก
ไหวแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเมนูในวันนี้นะคะ เราก็เลือกมาเป็นสามเมนูนะคะ ที่เป็น signature ของที่นี่นะคะ เมนูแรกนะคะ ก็คือเมนูเมี่ยงกลีบดอกบัวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเมนูนะคะที่มีการรังสรรค์นะคะ ได้ออกแบบได้น่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะ เมนูนี้นะคะก็คือเป็น signature ของที่นี่เลย แล้วก็เป็นเมนูนี้นะคะ นั่นก็คือเมนูยำไหลบัวหมูยอนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าครบเครื่องนะคะ เพราะว่าเต็มไปด้วยไหลบัว แล้วก็หมูยอนะคะ แล้วก็ กลิ่นนะคะที่หอมมากๆเลยอะทุกคนอดใจไม่ไหวแล้ว และเมนูสุดท้ายนะคะ เป็นเมนูที่อยากนำเสนอมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเมนู ผัดไทยโบราณค่ะ
ผัดไทยโบราณค่ะ
เรียกได้ว่านะคะ มีการตกแต่งนะคะ ที่เวอร์วังอลังการมากนะคะ มีการใช้ใบบัวนะคะ ใบใหญ่เท่าฝาบ้าน มาวาง เรียกได้ว่าใหญ่เท่าฝาบ้านจริงๆ คือเป็น prop คือตอนนี้นะคะ ด้วยกลิ่นนะคะ ก็คืออดใจไม่ไหวแล้ว น้องอดใจไม่ไหวแล้ว
ใช่ค่ะหิวมาก
ต้องกินแล้วค่ะทุกคน
เราชิมกันเลยไหมเมนู
ชิมเลยค่ะ
ชิมกันเลยค่ะ
แรก อ่ะเมนูนี้อ่ะเดี๋ยวแจกเดี๋ยวแจกเพื่อน อ่ะนี่ค่ะ โอเค
อ่า
วิธีการกินนะคะ เราก็หยิบใบบัวมาเลย เออ นี่นะคะ
แล้วก็ห่อเลยนะคะ
แล้วก็ห่อนะคะ ใบบัวนี้สามารถทานได้นะคะ
พยุ่มขึ้นมาเลย
ทุกคน
ใช่ค่ะ
อ่ามา เดี๋ยวจะชนกันแล้วนะคะ หนึ่ง สอง ไป
ไปค่ะ
อืม หืม คือตอนนี้นะคะ เหมือนไม่ได้อยู่นาบัว เหมือนอยู่บนสวรรค์ คือคำแรกนะคะ
อืม
อร่อยมาก หวาน
ใช่
มี
คือแบบกลมกล่อมมากอะ
ค่ะ
กลมกล่อมมีเผ็ดนิดๆ
ทุกคน
ใช
อุ้ย
เผ็
่
เมนู
ดของเผ็ดในที่นี้จะเป็นเผ็ดแบบขิงค่ะขิงปนมะพร้าว
แบบว่าเด็กสามารถทานได้คือว่าอร่อยเมนูนี้ แนะนำเลย
ผ่านค่ะ
เมนูที่สองนะคะ นี่ ยำไหลบัวนะคะ หมูยอ อ่ะ เราจะมาลองชิมมันก่อน โอเค อ่ะ อืม ขอไม่กินหมูยอนะคะ เพราะว่าแบบเป็นคนไม่กินผัก อืม อืม เอาลองชิมเลยค่ะ อืม มา
อืม
ได้ไหม หนึ่ง สอง ไป อื้อหือ
อืม
เมนูนี้ ถึงพริกถึงเครื่องมาก เผ็ด เปรี้ยว อร่อย โอเค
หลอดบัวก็มีความกรอบค่ะ
อืม รสบัวกรอบ แล้วก็เมนูสุดท้ายนะคะ ก็คือเมนูผัดไทยโบราณนะคะ เราก็จะมา ลุยค่ะ ชิม อืม เดี๋ยวเราจะเสียสละชิมไข่นะคะ เว้ย หรือว่าจะเสียสละชิมกุ้งดี เอาชิมไข่ดีกว่า อ่ะ
เส้นก็จะตักยากมากเลยนะคะทุกคน
เออ
เพราะว่ามันจะแบบหนึบสุดอะ
มาชน
อืม
ทำไมอร่อยอะ
อืม
อร่อยมากค่ะทุกคน เรียกได้ว่าถ้าทุกคนมาที่นี่นะคะ นาบัวลุงแจ่ม ถ้าไม่ได้กินสามเมนูนี้นะคะ รับรองว่ามาไม่
ค่ะ
ไม่ถึง
ถึงโอเค ต้องกินนะคะทุกคน
ค่ะและที่นาบัวรุงแจ่มนะคะก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะแล้วก็จะอ่ มีห้องน้ำนะคะแล้วก็ยังมีลานจอดรถให้อีกด้วยนะคะแล้วก็สถานที่ใกล้เคียงของนาบัวลุงแจ่มนะคะก็ยังมีอีกหลายสถานที่เลยนะคะก็อ่าไม่ว่าจะเป็นบ้านฟักข้าวนะคะแล้วก็การพายเรือชมคลองมหาสวัสดิ์นะคะแล้วก็ยังมีอ่าการชมสวนผลไม้นะคะแล้วก็ยังมีอ่าบ้านสาราดินอีกด้วยนะคะก็ใครนะคะที่อยากจะมาท่องเที่ยวนะคะก็สามารถมาท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะ